วันนี้เรามาพบกันที่ว่าการอำเภอนาหมื่น จังหวัดน่าน การขับเคลื่อนโดยโซ่ข้อกลางชมรมคนรักดินน้ำป่า วิทยาลัยชุมชนน่าน อุทยานแห่งชาติขุนสถาน ภาคท้องถิ่นท้องที่ของอำเภอนาหมื่น วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอ ท่านหัวหน้า อุทยานแห่งชาติขุนสถาน แล้วก็ภาคีต่างๆ ที่จะร่วมวงขับเคลื่อนทุกภาคส่วนร่วมกันในประเด็นของการจัดตั้งองค์กรผู้ใช้น้ำเพื่อเป็นปากเสียงให้กับประชาชนโดยแท้จริง วันนี้ทีมงานจัดการน้ำแบบมีส่วนร่วม เพื่อพี่น้องภาคเกษตร รองรับการท่องเที่ยวของจังหวัดน่าน ปีงบประมาณ 2564 ผู้ให้ทุนวิจัยทางสกสวนะคะ ก็จะได้มาเก็บข้อมูลการสานพลังภาคีอย่างแท้จริงของชาวอำเภอนาหมื่นจังหวัดน่าน ดังที่ท่านจะได้รับชมรับฟังในคลิปและบรรยากาศการขับเคลื่อนที่แท้จริงจากภาคประชาชน และพลังภาคีทั้งหมดของอำเภอนาหมื่น
นะครับเนื่องจากอยู่ห่างผู้ถ่ายทำ เกิน2 เมตรแล้วนะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวครับผมนายต่อพงษ์จันทภาส ทำหน้าที่หัวหน้าอุทยานแห่งชาติขุนสถานจังหวัดน่านนะครับสังกัดสบ13 แพร่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ วันนี้ ในนามของ ผู้ที่ทำหน้าที่แทนพี่น้องประชาชนในการคุ้มครองพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่เรื่องพื้นที่อนุรักษ์นะครับในเขตอุทยาน ขุนสถานมีพื้นที่รับผิดชอบ 220,000 กว่าไร่ครอบคลุมจังหวัดน่านจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ3 อำเภอแล้วก็เชื่อมติดต่อกับจังหวัดแพร่นะครับบริเวณ สันปะน้ำ เนื่องจากได้รับ ข้อสั่งการจากผู้บังคับบัญชาตั้งแต่ระดับกระทรวงกรมนะครับ ว่าอยากให้เป็นหน่วยงานที่สนับสนุนภารกิจสำคัญเรื่องหนึ่งที่ กฎหมายได้กำหนดขึ้นมาใหม่นะครับซึ่งมีพรบทรัพยากรน้ำแห่งชาติเมื่อปี 61แล้วได้มีกฎหมายลูกว่าด้วยกฎกระทรวงองค์กรผู้ใช้น้ำเมื่อปี 64 เดือนกุมภาที่ผ่านมาใหม่ๆนะครับ ทางอุทยาน ไม่ได้เป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงตามพรบดังกล่าวแต่เป็นหน่วยงานหรือกลไกหนึ่งฟันเฟืองหนึ่งนะครับ ที่ดูแลคุ้มครองรักษา พื้นที่ต้นน้ำนะครับสำหรับการเกิดขององค์กรผู้ใช้น้ำ ก็ได้มีโอกาสได้นำเรียนท่านนายอำเภอที่รับผิดชอบทั้ง3พื้นที่นะครับอำเภอนาน้อยอำเภอนาหมื่นจังหวัดน่านและอำเภอท่าปาจังหวัดอุตรดิตถ์ ที่จะช่วยกันขับเคลื่อนกับพี่น้องผู้ใช้น้ำลุ่มน้ำต่างๆ โดยการประสานจากเจ้าที่ผู้ประสานงานของสทนช. ของกลุ่มอนุรักษ์ดินน้ำและป่าไม้ของจังหวัดน่านนะครับแล้วก็ทาง กลุ่มหน่วยงานที่รับผิดชอบของจังหวัดน่านโดยมีท่านผบ.มณฑลที่38นะครับเป็นหัวหน้าทีมนะครับวันนี้ก็ได้เชิญชวนพี่น้องนะครับของอำเภอนาหมื่นมีอยู่48หมู่บ้าน8ตำบล8ท้องถิ่นนะครับโดยเชิญผู้แทนทั้งท้องที่ท้องถิ่นมาทำความเข้าใจกับพรบทรัพยากรน้ำกฎกระทรวงการจัดตั้งองค์กรผู้ใช้น้ำว่ามีความจำเป็นความเร่งด่วนอย่างไงพี่น้องจะได้ผลประโยชน์ยังไงตามกฎหมายนี้มีเป้าหมายที่จะรวมกลุ่มพี่น้องชุมชนในการทำหน้าที่ไม่ว่าการใช้น้ำการฟื้นฟูแหล่งน้ำ การอนุรักษ์แหล่งน้ำ นะครับการบริหารจัดการลุ่มน้ำร่วมกันทั้งต้นน้ำ กลางน้ำและปลายน้ำเพราะฉะนั้นวันนี้ได้ทำความเข้าใจกับพี่น้อง48ชุมชนแล้วก็ท้องถิ่นอีก4แห่งที่จะร่วมมือกันเบื้องต้นในที่ประชุมวันนี้นะครับได้นำร่องที่จะจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำอย่างน้อยตำบลละ2กลุ่มเป็นเบื้องต้นอย่างน้อยนะครับ4ตำบลก็8กลุ่มแล้วในภาคส่วนอุตสาหกรรมพาณิชยกรรมนะครับผู้แทนซึ่งท่านสมาชิกสจนะครับก็รับปากที่จะเป็นผู้ประสานงานจัดตั้งกลุ่มในภาคอุตสาหกรรมพาณิชยกรรมอย่างน้อยกลุ่มละ1ในส่วนอุทยานซึ่งทางผมรับผิดชอบนะครับเราก็พร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในต้นน้ำ ที่จะขับเคลื่อนกลุ่ม องค์กรผู้ใช้น้ำเดินไปพร้อมๆกันครับเบื้องต้นนำร่องนะครับ8บวก1คือ9กลุ่มนะครับอย่างน้อยนะครับวันนี้เราตกลงว่าอย่างน้อย9กลุ่มอาจจะเป็น10กลุ่ม11กลุ่ม20 30กลุ่มก็จะขับเคลื่อนกันไปในโอกาสต่อไปนะครับก็กราบขอบพระคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะครับตั้งแต่ท่านนายอำเภอจนถึงท่านผู้บริหารท้องที่ท้องถิ่นท่านกำนันผู้บ้านแล้วพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผมนายเดชที่เขียวตำแหน่งกำนันตำบลบ่อแก้วครับซึ่งวันนี้ได้มาประชุมร่วมกับ องค์กรผู้ใช้น้ำของอำเภอนาหมื่นซึ่งต่อไปนี้ผมคงมอบเวทีนี้ให้กับท่านรองสุบรรณเป็นผู้อธิบายที่ไปที่มาและจะเริ่มดำเนินการครับผม
ครับวันนี้ก็มีโอกาสได้มาประชุมภาคีเครือข่ายองค์กรผู้ใช้น้ำของอำเภอนาหมื่นครับทางผมเป็นตัวแทนของตำบลบ่อแก้วร่วมกับท่านกำนันเดชที่เขียวนะครับที่เราจะร่วมการจัดตั้งองค์กรผู้ใช้น้ำของตำบลบ่อแก้วเรา ซึ่งตอนนี้ทางตำบลบ่อแก้วเราได้ เตรียมการไว้ล่วงหน้าแล้วคือเรามีสมาชิกมีคณะกรรมการมีองค์กรผู้ใช้น้ำเดิมอยู่แล้วครับเรียกว่ากลุ่มผู้ใช้น้ำตำบลบ่อแก้ว ประกอบกับตำบลบ่อแก้วเรามีโครงการพระราชดำริเกี่ยวกับอ่างเก็บน้ำห้วยจวกครับ เราก็เลยหารือกับทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกสภาเทศบาลในการจัดตั้งองค์กรผู้ใช้น้ำไว้รองรับโครงการพระราชดำริและก็ครอบคลุมทั้งตำบลซึ่งทางตำบลบ่อแก้วเรามีความพร้อมที่จะดำเนินการเรื่องนี้เพราะเราเห็นว่ามันคงจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนตำบลบ่อแก้วของเราครับตอนนี้เรามีคณะทำงานที่เราเตรียมจัดตั้งไว้ประมาณ40กว่าคนที่จะไปจดแจ้งครับเราได้มอบให้ทางเจ้าที่เทศบาลได้เตรียมการที่จะจดแจ้งทางไลน์นะครับอีกไม่ภายในอาทิตย์นี้คงจะดำเนินการเสร็จที่จะดำเนินการ จัดตั้งองค์กรผู้ใช้น้ำเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนตำบลบ่อแก้วต่อไปครับผม
ธนวัฒน์อุดแดงสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน ส่งเสริมทุกองค์กรของอุตสาหกรรม การท่องเที่ยว การผลิตเพื่อลงทะเบียนอุตสาหกรรมการใช้น้ำแน่นอนครับผมธนวัฒน์อุดแดงจะผลักดันอำเภอนาหมื่นของเรา 1 ชุมชน 1 องค์กรแน่นอนครับผม
ชัดเจนมากเลยค่ะ ที่อำเภอนาหมื่นจังหวัดน่าน โดยการนำของอุทยานแห่งชาติขุนสถาน ท่านนายอำเภอ แล้วก็เทศบาลตำบลบ่อแก้วนะคะ ที่ได้ขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรมขึ้นแล้วที่จังหวัดน่านเรา องค์กรผู้ใช้น้ำปากเสียงของพี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดน่าน ชาวต้นน้ำก็จะเป็นมรรคผลและเป็นต้นแบบที่ดีที่เกิดขึ้นกับชุมชนอื่น ๆ ต่อไป อย่าลืมสมัครเข้าไปลงทะเบียนองค์กรผู้ใช้น้ำสำหรับคนต้นน้ำลุ่มน้ำน่านเรากันเยอะ ๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ